มาแล้วค่ะ ภาพของขวัญมงคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ สำหรับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ทุกๆท่านนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ทุกภาพเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะ ของ moryakrajeab แต่เพียงผู้เดียวในจักรวาลนะคะ โดยท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อขอบูชานะคะ ได้ที่ Line Official @idrug ได้เลยนะคะ ซึ่งทุกรูปเนี่ยนะคะ ได้ขออาราธนาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ในการจัดทำค่ะ เมื่อได้รับไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยหมั่นตั้งใจบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังค่ะ เพื่อทำให้ภาพศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีพลังพุทธานุภาพ แล้วจะช่วยเชื่อมสายสมบัติสายบุญบารมีเข้ามาค่ะ จะทำให้ชีวิตเนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่ะ การเงินก็จะไหลลื่นมากขึ้น เงินทองไม่ขาดมือนะคะ โดยทุกๆภาพเนี่ยจะมีกายสิทธิ์ลงรักษาค่ะ เป็นกายสิทธิ์จักรพรรดิอนันตโชคนะคะ หมายความว่าเป็นการให้โชคที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ มีโชคเป็นอนันต์นะคะ โดยจะต้องแลกกันกับบุญละเอียดค่ะ เพื่อนๆจะต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนาอยู่ในศีลในธรรม ทำทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนาเนี่ยถวายบุญแด่ครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งท่านก็จะนำบุญละเอียดตรงนี้นะคะ มาเชื่อมสายสมบัติกับเราค่ะทำให้เราเนี่ยได้เงินอย่างเป็นอัศจรรย์นะคะ โดยเราจะต้องประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพร่วมด้วยค่ะ หมั่นตั้งใจเป็นคนดีนะคะ ให้บริการด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ พูดจาด้วยปิยวาจายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นภาพของขวัญศักดิ์สิทธิ์เวอร์ชั่นแรกนะคะ นี่นะคะจะเป็นกรอบพระเดชพระคุณหลวงปู่สีทองค่ะ ให้บอกว่าให้พรว่าให้เป็นเศรษฐีค่ะ มั่งมีโชคลาภค่ะ นี่นะคะกรอบสีทองนะคะเขาเรียกว่าลายมังกรทองนะคะหรูหรามากนะคะ ซึ่งตัวนี้ยอดจองเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งการส่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่2นะคะ เป็นเวอร์ชั่นพลังบารมีแห่งชัยชนะค่ะ ก็จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ มาพร้อมกับดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดิค่ะ ซ้อนด้วย ยันสัมมาอรหังนะคะ หนุนดวงป้องกันภัยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตค่ะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นแบบกรอบทองแบบเรียบๆก็มีด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะมีรุ่นกรอบใหญ่นะคะ โดยกรอบใหญ่นะคะ ตอนนี้จะมี2แบบค่ะ แบบกรอบสีขาวกับกรอบสีทองค่ะ เดี๋ยวมาดูที่กรอบสีขาวกันก่อนนะคะ กรอบสีขาวนี่แหละค่ะ จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ มาช่วยเรานะคะ ในยามที่เราเนี่ย ถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ในยุคนี้นะคะ ที่อาจจะเป็นยุคของผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องใช้การต่อสู้และยืนหยัดในการทำความดีค่ะ จะมีคาถาบูชาหลวงพ่อสดนะคะ จากวัดปากน้ำด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ จะสามารถท่องได้บ่อยๆเลยนะคะ ไปจำให้ขึ้นใจค่ะ โดยภาพกรอบใหญ่จะชื่อว่า สินทรัพย์ทวีบารมีอนันต์ค่ะ เป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ซ้อนกับสัมมาอะระหัง พร้อมทั้งนำดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดิมาให้ค่ะ โดยดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดิเนี่ยนะคะ จะใช้ในการบันดาลสมบัติพระจักรพรรดิค่ะ รัตนเจ็ดทั้งหมดเลยนะคะ จะมีกรอบสีขาวค่ะ เป็นกรอบพลาสติกเบานะคะ สวยดูดีนะคะ แล้วก็จะมีกรอบทองแบบดูหรูหราค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โดยกรอบสีขาวจะราคาอยู่ที่ 599 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ส่วนกรอบสีทองเนี่ยนะคะ ดูหรูหรามากค่ะ สามารถไปติดในห้องพระนะคะ หรือว่าในห้องทำงานได้นะคะ เพื่อเชื่อมกระแสบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ โดยกรอบใหญ่เนี่ยนะคะ จะราคาบูชาอยู่ที่ 999 บาท จัดส่งฟรีค่ะ โดยทุกรูปเนี่ยนะคะ จะเป็นงานของครูบาอาจารย์ค่ะ เป็นภารกิจที่ครูบาอาจารย์นะคะ มอบหมายให้กับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ค่ะ นำไปเชื่อมกระแสบุญนะคะ เพื่อทำภารกิจในการช่วยเหลือคนทุกคนนะคะ ให้เข้าใจธรรมะ ให้ได้ฝึกสมาธินะคะ ให้ได้มีพลังกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะหลายๆ คนนะคะที่ได้รับของศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มเกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น การที่เราจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะต้องมีของศักดิ์สิทธิ์ และตัวของเราเองก็จะต้องทำตัวให้เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คนศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าเราก็จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ประพฤติดีทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ต้องขัดที่จิตของเราด้วยค่ะ ต้องเหมือนทำความดีทั้งหยาบทั้งละเอียดคู่กันนะคะ โดยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ได้จัดบูชามานะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ บุญใดที่ทางเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ร่วมกันนะคะทำงานให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ได้มาร่วมบูชาเนี่ยมีส่วนในการสนับสนุนงานตรงนี้ ก็ขอให้ได้บุญไปด้วยกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้พระเดชพระคุณหลวงปู่คุ้มครองรักษา เทพพรหมบริวารสมบัติของหลวงปู่เนี่ยตามไปช่วยเหลือเกื้อหนุนในทุกสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานครอบครัวนะคะ เทพพรหมอารักษ์บริวารสมบัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่คุ้มครองทุกๆท่านค่ะ ขอให้มีเทวดาสัมมาทิฏฐิปกป้องคุ้มครองค่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งในทางโลกและทางธรรม มีแสงสว่างในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเกิดทุกภพทุกชาตินะคะ ก็ขอให้ได้มีหลักวิชาในการใช้ชีวิตค่ะ เจี๊ยบก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยมากๆเลยค่ะ สาธุ